ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจำจันจันลาวงศ์นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชน Amphoe Sawangdandin จังหวัดสกลนคร วันนี้จะพามารู้จักครัวเรือนที่ได้รับการฝึกอบรมตามโครงการฝึกอาชีพประชาชน พัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาความยากจนของสผอ.สว่างแดนดินนะคะ ตามวิสัยทัศน์ของกรมการพัฒนาชุมชน ว่าด้วยเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงชุมชนมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และในวันนี้ดิฉันจะพามาพูดคุยถึงความเป็นมาและผลที่ได้จากการเข้ารับการฝึกอบรมค่ะ อ่าสวัสดีค่ะแม่ศรีทากองเมืองนะคะ ตอนนี้อายุ หกสิบแปด ปีนะคะ อยู่บ้านเลขที่ สิบหกนะคะบ้านหัน Amphoe Sawangdandin จังหวัดสกลนคร
สวัสดีค่ะ หลังจากไปอบรมไข่เค็มมาก็ได้มาเห็ดไข่เค็มขายแน่ แล้วก็อันเห็ดกินอยู่ในครัวเรือนแน่ค่ะ เพราะว่าอยู่อันครัวเรือนก็ได้เลี้ยงเป็ดนำแน่ ก็ได้มาเห็ดกินพอได้อันลดค่าใช้จ่ายในเฮือนนำค่ะ ไข่เค็มกับแผงหนึ่งก็มีสามสามสิบฟองเนาะก็ขายลูกลูกละห้าบาทก็แบ่งไว้กินแน่ แล้วก็อันขายแน่สิเก้าลูกแก่งแบ่งไว้กินสิบลูกก็เป็นเงินสามสิบสี่สิบบาทนี่ละ ขายฟองละห้าบาท เพราะว่าไข่ไม่ได้ซื้อ เพราะว่าเลี้ยงเอง ขายให้พี่ให้น้องกินปั่นกันกินบ้านใกล้เรือนเคียงกันสินะเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงแน่ในเฮือนก็มีปลูกผักแน่ ตำซาดแน่อยู่เฮือนว่างๆก็ได้ ก็พอได้อยู่ได้กินละก็ดีกว่าอยู่ซื่อๆนะแล้วก็ดีขึ้นมีเทคนิคในการเฮ็ดอาหารออมอาหารเปลี่ยนแปลง จาก ที่ว่าไข่มันสิ เอาไว้โดนมันสิเสียเฮาก็มาเฮ็ดแปรรูปเป็นไข่เค็ม มีเศรษฐกิจพอเพียงผักหอม มีผักอีตู้หมักม่วงหมักไข่หมักเหลืองผักอันตงผักบุ้ง ต้นบักฮุงต้นบักพริก แล้วก็ ต้น มะพร้าวก็มีกอไผ่กอไผ่ผักขึ้นช่ายยังมีหมดทุกผักนั่นแหละ
ปลูกผักนี่ลดรายจ่ายเราได้หลายบ่คะคุณแม่
ลดได้หลายอยู่เฮามีเพื่อนบ้านมาขอกินเฮาก็กินแน่ขายแน่แหละ มีน้อยนา มีมะม่วง มีต้นกล้วย ที่ทำอันทางย่างนี่ก็เพื่อให้สะดวกในการไปเก็บผักเก็บมีละ ปลอดภัยจากสัตว์ร้ายสัตว์มีพิษ นำ ทอเสื้อเพื่อเป็นเวลาว่างเฒ่ามาแล้วก็บ่มีเวียกเฮ็ดก็อาศัยนี่ล่ะพอให้บ่สมองบ่ฝ่อ <laughs> พอได้คิด
อันนี้ขายจั่งใดนี่คะ
โอ้ยบ่ได้ขายจักเทื่อ
มา
มีแต่ตำไว้ใช้
เฮ็ดเฮ็ดผ้า
ตำไว้ใช้แล้วก็พี่น้องมาก็แจกพี่น้องอยู่พี่น้องนำตำยามอันพระเพิ่นซื้อผือมาให้ตำไปอันลงวัดเข้าอัน
ถวาย
กฐินหั้นนะแล้วเพิ่นก็เฮ็ดผ้าป่าสาดไปวัดนั่นวัดนี้ก็ตำให้เพิ่น
เมืองไทยรักไว้ตลอดกาล สร้างหลักฐานและมีงานทำ